แผนที่ที่ทำให้ยิงกัน สันปันน้ำ versus แผนที่ยุคอาณานิคม ถ้าวัดตามภูเขาเรื่องคงจบ แต่พอวัดตามเส้นบนกระดาษทำไมถึงลั่นปืน ไทยถือหลักสันปันน้ำ สันเขาที่แบ่งทิศน้ำไหล เป็นเส้นธรรมชาติ มองเห็นตรวจสอบได้ในภาคสนาม จึงเชื่อว่ายุติธรรมและตรวจสอบได้ที่สุด พอมีแผนที่จากยุคอาณานิคม บางแผ่นลากเส้นไม่ตรงสันปันน้ำจริง หรือพิกัดคลาดเคลื่อน จึงเกิดพื้นที่ทับซ้อน มุมไทยจึงมองว่าเส้นบางช่วงไม่สะท้อนภูมิประเทศจริง และควรต้องสำรวจร่วมใหม่ เมื่ออีกฝ่ายมีกิจกรรมรัฐใกล้พื้นที่ทับซ้อน ตั้งฐาน ซ่อมถนน ปักป้าย หรือวาระมรดกโลก ฝั่งไทยจึงต้องขึ้นพื้นที่เพื่อปกป้องอธิปไตย ความปลอดภัยชุมชน และกันการเปลี่ยนข้อเท็จจริงบนพื้นดิน ไทยไม่ต้องการสงคราม แต่ต้องยืนบนกฎหมายและหลักสันปันน้ำ เครื่องมือคือสำรวจปักปันร่วม ใช้กรอบคณะกรรมการเขตแดนร่วม และยึดกติกาปะทะคุ้มครองประชาชนเป็นหลัก สำรวจใหม่แบบโปร่งใสด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ บวกโซนกันชนชั่วคราว และบริหารพื้นที่อ่อนไหวร่วมกัน คุณเห็นด้วยไหมว่า สันปันน้ำเท่ากับยุติธรรมสุดสำหรับไทย คอมเมนต์ไว้แล้วกดติดตามตำนานต้องสงสัย